สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าคนเข้าสู่บทเรียนที่จะเปลี่ยนมุมมองการเทรดของคุณไปตลอดกาลในหัวข้อมองทะลุความโกลาหล วันนี้เราไม่ได้มาแค่ดู indicator ทั่วไปนะครับ แต่เราจะมาเจาะลึกเพื่อค้นหาโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ตลาด โดยใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดอย่าง Multitimeframe Analysis เป็นเข็มทิศนำทางนะครับ ลองถามตัวเองดูครับว่าตลาดเคลื่อนไหวแบบสุ่มจริงหรือ หรือว่าจริงๆแล้วมันมีรูปแบบบางอย่างที่เรามองไม่เห็น ซ่อนอยู่ใต้ความผันผวนเหล่านั้น ถ้าเรายังมองว่ามันเป็นเรื่องสุ่ม เราจะไม่มีทางวางแผนการเทรดได้อย่างยั่งยืนได้เลย ดังนั้นวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่ารูปแบบที่ซ่อนอยู่คืออะไร จุดเริ่มต้นของการเป็นเทรดเดอร์มือโปรคือการปรับนิยามของความโกลาหลใหม่ครับ ลืมความหมายเดิมที่แปลว่าความมั่วซั่วไปได้เลย เพราะในโลกของการเทรด ความโกลาหลคือกุญแจดอกที่ไขไปสู่ความมีระเบียบในระดับที่สูงกว่า ยิ่งตลาดดูวุ่นวายเท่าไหร่ นั่นคือโอกาสที่เราจะพบโครงสร้างที่ชัดเจน หากเรารู้จักวิธีมองมันครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าความโกลาหลคือความไร้ระเบียบ แต่ในความเป็นจริงความโกลาหลไม่เท่ากับความไร้ระเบียบครับ ภาพที่ดูเหมือนยุ่งเหยิงทางฝั่งซ้าย เมื่อเราวิเคราะห์ด้วยความเข้าใจ มันจะนำไปสู่ความมีระเบียบในระดับสูง ทางฝั่งฝั่งขวาเสมอ ซึ่งเป็นจุดที่เราเริ่มมองเห็นจังหวะของตลาดได้ชัดเจนขึ้น การค้นหารูปแบบของระเบียบ เมื่อเรายอมรับแล้วว่าความโกลาหลมีระเบียบซ่อนอยู่ คำถามสำคัญต่อมาก็คือ และความมีระเบียบนี้หน้าตาเป็นอย่างไร เราจะสังเกตสังเกตเห็นมันได้อย่างไรในกราฟราคาที่วิ่งขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา คำตอบของหน้าตาความมีระเบียบนั้นคือ Fractal หรือพิมพ์เขียวที่ซ่อนอยู่ครับ แนวคิดของมันคือความคล้ายคลึงในตัวเอง เหมือนกับใบเฟิร์นที่กิ่งเล็กๆ มีรูปร่างเหมือนกิ่งใหญ่ ในตลาดหุ้นก็เช่นกันครับ รูปแบบราคาที่เกิดขึ้นในนาที มักจะถอดแบบมาจากรูปแบบในรายวันหรือรายเดือนครับ มาดูภาพรวมกันครับ การวิเคราะห์แบบ Fractal นั้นจริงๆ แล้วเป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎีความโกลาหลหรือว่า Chaos Theory โดย Fractal จะทำหน้าที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวของโครงสร้างของตลาด ที่ทำให้ทำให้เราเข้าใจขึ้นว่าชิ้นส่วนเล็กๆ ประกอบกันขึ้นเป็นภาพใหญ่ได้อย่างไร แล้วเราจะเข้าถึงพิมพ์เขียวเหล่านี้ได้ยังไง Multi-Timeframe Analysis นั่นแหละครับ คือประตูสู่การวิเคราะห์แบบ Fractal ถ้าคุณมองได้แค่ Time Frame เดียว คุณจะเห็นแค่ชิ้นส่วนเดียวเท่านั้น แต่ในการมองหลาย Time Frame มันจะทำให้คุณเห็นกลไกการทำงานของตลาดทั้งหมด ลองดูตัวอย่างที่ชัดเจนในนี้ครับ ในภาพ เอช สี่ หรือภาพใหญ่ เราจะเห็นภาพเป็นเพียงเส้นตรงที่พุ่งขึ้นไปอย่างเรียบง่าย แต่เมื่อเราลองใช้เลนส์ของ เอช วัน หรือภาพย่อยส่องลงไป เราจะพบว่าภายใต้เส้นตรงนั้นมีการแกว่งตัว มีจุดพัก และมีโครงสร้างย่อยๆซ่อนอยู่มากมาย ซึ่งทั้งหมดเคลื่อนที่สอดประสานกัน และนี่คือข้อสรุปที่สำคัญที่สุดครับ ทั้งภาพใหญ่และภาพย่อยคือโครงสร้างเดียวกัน แต่ในมุมมองที่ต่างกันเท่านั้น และสิ่งที่เรียกว่า Fractal ของตลาด การเข้าใจจุดนี้จะทำช่วยให้คุณเข้าหาจุดเข้าซื้อในภาพย่อยที่สอดคล้องกับแนวโน้มในภาพใหญ่ได้อย่างแม่นยำ แต่ก็ควรระวังนะครับ การวิเคราะห์ที่มากเกินไป จนข้อมูลมากเกินไป จะทำให้คุณเกิดภาพสภาวะอัมพาตทางการวิเคราะห์ คือไม่กล้าตัดสินใจ ในขณะที่ถ้าข้อมูลไม่เพียงพอ คุณก็จะเกิดสภาวะมืดสภาวะมืดบอดจากเป้าหมาย สิ่งที่เราต้องมองหาคือจุดที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นจุดที่สมดุลที่ทำให้ข้อมูลเพียงพอต่อการตัดสินใจโดยไม่ซับซ้อนเกินไป สุดท้ายนี้ ผมอยากให้ทุกคนหยุดแค่การมองตลาดแบบผิวเผินที่เห็นเพียงความวุ่นวาย และเริ่มมองเห็นโครงสร้างของมันอย่างแท้จริง และเมื่อคุณมองเห็นระเบียบในความโกลาหลได้ ความกลัวในการเทรดจะหายไป และถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจจากการเข้าใจครับผม